หลังจากที่ปล่อยคลิปนะครับการทดสอบคัน Electa ออกไปเนี่ยก็มีนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับใน inbox ว่าวันนั้นเห็นเหยื่อถุงดำๆข้างๆนั้นเหยื่ออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเหยื่อถุงดำๆข้างๆที่มีการถามถึงกันมาละกันนะครับ
Earth Day. Freedom in my life.
ครับด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ตกปลาบ่อยช่วงนี้ช่วงหลังจะออกไปแนวสายปาร์ตี้ซะมากกว่านะผมออกจากแนวงานปาร์ตี้ซะเยอะ ช่วงปีใหม่ครับงานอีเวนต์ปาร์ตี้เยอะๆนะครับ ตอนนี้เหยื่อที่อยู่ในถุงของผมนะครับก็จะมีเหยื่อทั้งมารูคิวทั้งอะไรแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะให้ เป็นงานของ อืม งานปลานิลทั่วไปนะครับ ก็ เอาเป็นไฮเกรดแล้วกัน โอ้ดูนะครับด้วยความเก็บอย่างดีครับมีน้ำยาน้ำหมักพระเชงด้วยนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับในชีวิตจริงของผม อ่าตัวนี้ผมเกริ่นนิดนึงตอน ผมเมื่อสักประมาณเดือนก่อนผมไปเชียงใหม่นะครับไปแมตช์สองแสนที่นั่นแล้วก็ไป แวะทักหาเพื่อนอะไรบ้างเราได้เจอ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้เขาก็ ทำเหยื่อออกมานะครับชื่อเหยื่อยิบตามเขาก็เลยบอกว่า ลองมาลองใช้ทางภาคกลางดูซิว่าเหยื่อของเขาจะใช้งานทางภาคกลางได้ด้วยหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมก็ลองให้เลยละกันนะครับดูผมเก็บอย่างดีขนาดไหนครับ เก็บจนน้ำเยิ้มเลย <laughs> ไม่ใช่นะพอดีว่าวันนั้นฝนตกนะครับแล้วเปิด เปิดฝาทิ้งไว้นิดแง้มๆนะครับน้ำก็เข้าไปได้แล้วเราก็เป็นคนที่มีความเรียดระออในการเก็บของมากนะครับ อย่างที่เห็นตามสภาพนะครับแต่ว่าข้างในนี้ยังคงปกตินะครับเพราะว่าเขามีการซีลมันอย่างดี นะครับ เป็นซีลอย่างดีนะครับผมยังไม่ได้แกะโอเคเนื้อเหยื่อเขายังเป็นปกติอยู่ดังนั้นไม่น่าจะมีผลอะไรกับการใช้งานเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ เราก็ผสมตามใจเรานะครับตามใจฉัน อ๋อนี่มันไม่ใช่น้ำมันน้ำมันนะเธอน่าจะเป็นหัวเชื้ออะไรสักอย่าง
สำหรับเหยื่อยิปตาฟนะครับก็จะเป็นเหยื่อตระกูลไฮเกรดนะครับซึ่ง อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าบ่อตกปลาส่วนใหญ่ในบ้านเรานะครับจะใช้หัวอาหารนะครับหรือขนมปังเนี่ยเป็น
ไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อาหารที่คอยเลี้ยงปลาภายในบ่อนะครับดังนั้นเนี่ยเบส
เออ
การที่จะเป็นพวกตระกูลไฮเกรดพวกนี้จึงมีผลดีนะครับกับการเอานำมาตกในบ่อ Fishing Park นะครับ
เดี๋ยวลอง
วันนี้วิธีการเข้าเหยื่อของผมนะครับจะเลือกใช้วิธีการ
ตั้ง
ผสมร่วนๆนะครับแล้วก็จับจีบนะครับ
ตัวเหยื่อเขา สามารถผสมได้หลายรูปแบบนะแล้วแต่จะเป็นนวดนิ่มหรือว่าจะเป็นฝุ่นจับแต่นี่ ลอง เป็นลักษณะของฝุ่นดูก่อนนะจับฝุ่น แต่นี้หาหน้าดินก่อน ไม่ได้หาหน้าดินเลย
สำหรับวิธีตกวันนี้นะครับจะเป็นวิธีตกแบบ balance แตะนะครับ footage บาง footage นะครับจะคล้ายๆกับ footage ที่ test คัน Electa เพราะเป็นวันเดียวกัน เพียงแต่บาง footage เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาลงในคลิปที่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีภาพที่ไม่เหมือนเดิมบ้างแต่จะคล้ายๆกันนะครับ
กับการเล่นปลาไซส์นี้ก็ถือว่า เล่นได้สนุกนะครับ ยังมี power lift ที่พอจะดึงกลับได้นะครับ ก็ด้วยตามของลักษณะคันเนี่ย เขาสร้างมาเพื่อการ เอ่อ เล่นเสพอารมณ์นะครับ ดังนั้นไม่ได้เน้น เกมไวนะครับ ปลาไซส์ นะครับ ประมาณ เจ็ดขีด นะครับ ก็ถือว่า ถือว่ายังเล่น
วันที่ผมถ่ายคลิปนะครับเป็นวันแรกนะครับที่อากาศเริ่มเย็นลงผมยังหวั่นใจเลยว่าเอ่ออากาศเปลี่ยนเร็วอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าปลาจะเข้ามากินหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่ามีปลาให้เข้ามานะครับถ่ายคลิปได้เรื่อยๆ
สนุกอยู่นะครับ หืม เออ เปลี่ยนเลย เพราะดีแล้วเอาตัวนี้ standby ซ้อนไว้อะ โอ้ แรงดีจังเนาะ อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ติดปากอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นึกว่า นึกว่าฟาว ตกใจหมดเลย นึกว่าตกปลาฟาว เข้าปาก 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 เข้าปากอยู่ แต่ว่ามันพลิกตัวเฉย
ผมยังคงย้ำและบอกเสมอนะครับว่าเหยื่อทุกเจ้าเหยื่อทุกแบรนด์นะครับผ่านการ คิดจากเจ้าของแบรนด์จากเจ้าของคนที่คิดค้นสูตรเหยื่อมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไงใช้ในโอกาสไหนนะครับมันไม่ใช่ว่าเหยื่อตัวเดียวเนี่ยจะสามารถท่องยุทธจักรได้ทั่วนะครับเพราะว่า บางเหยื่อนะครับ มันก็ไม่สามารถใช้กับปลาบางชนิดได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเหมือนกันถ้าเราเข้าใจเหยื่อนะครับเข้าใจในการทำงานของมันแล้วเราเลือกใช้ให้ถูกสนามอย่างวันนี้ผมเลือกใช้ไฮเกรดของยิปตาฟที่นี่นะครับมันก็ส่งผลทำให้ผมได้คลิปออกมาให้ได้เห็นนะครับ ไม่ว่าผมจะทำให้ปลาเนี่ยในคลิปออกมามากมายขนาดไหนเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่การันตีนะครับว่าเหยื่อตัวนั้นจะใช้กับคุณได้ดีจริงสิ่งที่คุณจะจำเป็นจะต้องนำไปใช้ก็คือลองเอาไปทดลองใช้นะครับแล้ว ถ้าเหยื่อตัวนั้นมันใช้กับคุณได้ ผมว่าผมประสบความสำเร็จในการสื่อสารให้พวกคุณแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณมิตรภาพจากทางภาคเหนือด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสเหยื่อตัวนี้นะครับ แล้วถ้าผมมีโอกาสผมจะขึ้นไปเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.